โอ้โห นี่คือองค์การนาซานะโปรดส่งของให้เรียบร้อยด้วย ได้ครับผมได้ครับ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
โอเคครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับพี่ไม้อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมส่งของนั่นเองนะครับผม โอเคเกมนี้นะเดี๋ยวพี่ไม้จะบอกนี่โอ้โห มีกล่องร่วงมาเพียบเลย ว้าว โอ้โหอันนี้นี่เรารู้สึกว่าเราจะเลือกฐานนะพี่ไม้จะเลือกอยู่ทางนี้แล้วกันนะโอเคก่อนอื่นเลยเขาก็จะให้โต๊ะแบบนี้เรามานะเราก็ทำการวางโต๊ะแบบนี้ นี่แบบนี้เลย นะ แล้วเราก็เอากล่องนะตรงนี้เราก็ต้องเลือกว่ามีกล่องเอ้ยทำไมมีหมวกตรงนี้วะ เอ้ย มันตัวอะไรวะ โอเคแล้วเราก็กดหยิบกล่องใช่ไหมนี่เราเลือกกล่องเลยนี่พี่ไม้ได้สีทองว้าวได้สีทองด้วย โอเค ทีนี้เราก็เอามาวางตรงนี้นะ แต่เราต้องมาวางก่อนนะครับทุกคนครับถ้าเราไม่เอามาวางนี้เราจะไม่สามารถเอากล่องตัวนี้ไปส่งได้นะโอเคพอพี่ไม้เอามาวางเสร็จปุ๊บใช่ไหม พี่ไม้ก็จะเอามาขึ้นรถของพี่ไม้ นี่แบบนี้นะ นี่ก็เป็นรถของพี่ไม้เองเราสามารถบรรจุได้ประมาณ3กล่องนั่นเองนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไม้จะลองหากล่องอุ้ยตรงนี้มีฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งด้วย อันไหนนะที่มันฟุ้งฟริ้งเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไม้เอามาวางตรงนี้ก่อนเก็บไว้ก่อนละกันเฮ้ยมีกล่องสีฟ้าด้วย แล้วก็มีกล่องสีทอง ได้กล่องสีทองอีกแล้วครับทุกคน อย่ามาแย่งของของฉันนะบอกเลย นี่ พอเราได้ของแบบนี้มาใช่ไหม เราก็เอากล่องแบบนี้ กด E พี่เพื่อเป็นการเก็บนะทุกคนแล้วกด F เพื่อเป็นการวางใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราทำการไปส่งของกันซะหน่อย อ๋อนั่น มาแล้ว มีใครส่งของหรือเปล่าเอ่ย นี่หลังนี้ เอาเข้าไป กดลงรถก่อน ชิบหายกูมาส่งบ้านเขาแต่กูก็ชนบ้านเขาไปแล้วเรียบร้อยนะ โอเค พัสดุมาส่งครับ มีใครอยู่ปะวะ มีใครอยู่ไหมครับโอเคงั้นผมจะวางไว้ให้เขาแล้วเพราะว่าคนนี้พี่ได้โทรถามแล้วเขาโอนไหม เฮ้ยชนอะไรพังวะเนี่ย โอเคอันนี้พี่ไม้ก็ส่งของให้บ้านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เป็นส่วนของร้านโดรนที่สามารถให้โดรนเราเนี่ยสามารถไปส่งของได้นะ อันนี้พี่ไม้ได้ซื้อไว้3อันเลยนะเพื่อให้โดรนเนี่ยไปส่งของช่วยพี่ไม้นั่นเอง ส่วนตัวนี้โดรนตัวนี้จะสามารถเก็บกล่องให้เราได้นั่นเองนะครับผม ถ้าพี่ไม้จำไม่ผิดนะ ว้าวตอนนี้พี่ไม้มี1,000ใช่ไหม แล้วไอตัวดาวนี่จะหาจากไหนอันนี้พี่ไม้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ไม้ลืมแล้ว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคาใช่ไหมอันนี้รู้สึกจะเป็นร้านขายรถ อ๋ออันนี้เราสามารถ ขนของเป็นที่ขนของนะเวลาเราใช้เจอกล่องใหญ่ๆใช่ไหม เดี๋ยวลองดูอันนี้ก็เป็นโต๊ะนะคุณผู้ชม ว้าวอันนี้พี่ไม้ซื้อไว้นะ ยิ่งคุณผู้ชมเนี่ยมี ชั้นวางของเนี่ย ได้เยอะมากขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งดีนะ โอเค เดี๋ยวพี่ไม้จะกลับไปที่บ้านก่อนตรงนี้ก็จะมีไข่ด้วยในส่วนของไข่นี่พี่ไม้ยังไม่ได้ลองสุ่มเลยเพราะว่า ค่อนข้างจนนะช่วงนี้นะพี่ไม้ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน นี่พี่ไม้ได้ซื้อมาแล้วพี่ไม้ก็จะทำการวางเลย แบบนี้ อันนี้คือเป็นโดรนเก็บของนะ อันนี้โดรนเก็บของนี่รู้สึกว่าพี่ไม้จะมีอยู่ประมาณ1 2 3มี3ตัวแล้วก็มีโดรนส่งประมาณ2ตัว นี่มีกล่องวิบวับวิบวับวิบวับ กล่องพี่ไม้วิบวับวิบวับ ไปส่งดวงจันทร์งั้นเลย โอเค เอาล่ะตอนนี้พี่ไม้ก็ได้ขึ้นจรวดขึ้นมาอยู่บนดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะ นี่ได้มาละ1อัน โอ้นี่ในฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอย่างนี้พี่ไม้ค่อนข้างชอบเลยสงสัยท่าทางจะได้เงินเยอะน่าดูโอ้โหนี่คือองค์การนาซานะโปรดส่งของให้เรียบร้อยด้วยได้ครับผมได้ครับ ตอนนี้เราอยู่บนดวงจันทร์ละเอ๊ะ ขอโทษครับขอโทษครับ สั่งของอะไรจากบนโลกมนุษย์ครับ อ๋อสั่งส้มตำนะพี่ไม้ก็เอาส้มตำมาส่งให้ได้แล้วครับส้มตำจากบนโลกมนุษย์ครับเอาไปเลย ถ้าจะสั่งข้าวเหนียวเพิ่มก็สั่งผ่าน Lazada ได้เลยนะครับ พวกนี้ก็มีร้านขายรถขายโดรนเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยพวกนี้นะ เนี่ยมีร้านขายรถขายโดรนด้วยเหมือนกันโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไม้จะส่งอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามีคนสั่งข้าวมันไก่พี่ไม้ยังไม่ได้ไปส่งเลย ตอนแรกพี่ไม้เนี่ยเปิดเมนูให้คนก็สั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวพี่ไม้ไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันส่งหลายอย่างเกินไงพี่ไม้เลยไม่เอาไม่รับนะ ก็จะมีข้าวมันไก่มีส้มตำมีข้าวเหนียวใครจะสั่งจากบนโลกมนุษย์พี่ไม้ก็จะมาส่งให้แล้วกันนะ โอเคบ้านนี้สั่งได้แล้วครับ อันนี้ส้มตำ แล้วก็หลังนู้น จำได้นี่หลังนี้ อ้าวมาแล้วครับข้าวมันไก่มาแล้วจ้านี่ข้าวมันไก่ โอเค กินไก่เนี่ยพวกมึงเนี่ยอยู่บนดวงจันทร์ยังไงสั่งของจากบนโลกมนุษย์มากินอีก มาแล้วครับข้าวเหนียวครับอันนี้ก็เป็นแคปซูลสุญญากาศนะที่ส่งตรงมาจากโลกนะเพื่อมาส่งบนดวงจันทร์นั่นเองนะ โอเค เป็นไงเพื่อนวันนี้วิ่งงานได้กี่รอบ โอ้ยช่วงนี้ยุ่งมากเลย ชานมไข่มุกเหรอไม่เอานี่ตัวนี้นี่เลยชาบูหมูกระทะ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในแคปซูลนะแต่ว่าในนี้เนี่ยพี่ไม้ก็เอาพวกหมูพวกไก่อัดแน่นไว้เรียบร้อยนะรวมถึงน้ำจิ้มซุกี้ที่อยู่ในด้านนี้นะ กินแล้ว คนกินจะบอกว่าโอ้ค่อนข้างฟินเลยจนต้องสั่งอีกรอบหนึ่งนะพี่ไม้ก็สั่งตรงมาจากโลกเลยนะ ถึงแม้ว่าจะขาดทุนค่าน้ำมันก็แล้วแต่ถามว่าพี่ไม้ขายตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้เนี่ยส้มตำนะขายในราคาเท่าไหร่นะบนดวงจันทร์นะพี่ไม้ขายในราคาแค่60 บาทเท่านั้นนะ ส่วนค่าส่งเนี่ยรู้สึกว่าค่าน้ำมันในการบินมาบนดวงจันทร์นี่รู้สึกว่าจะ 8,000 ล้านล้านบาทมั้ง พี่ไม้ไม่ขายเน้นให้คนกินนะพี่ไม้ไม่เน้นกำไรแล้วนั่นเองนะ ข้าวเหนียวนี่สั่งตรงมาจากโลกถามว่าเขาสั่งเยอะไหมถามว่าในนี้มีกี่อันตอบได้เลยว่ามีแค่อันเดียวเท่านั้นนะห่อเดียวอ่ะ คือแบบ มันแบบยังไงอ่ะคือบนดวงจันทร์เนี่ย เราเป็นแบบอยู่โลกใหม่อ่ะเราต้องมีอาหารให้พอเพียงต่อประชากรบนดวงจันทร์นั่นเองนะ โอเค รู้สึกว่าพี่ไม้เริ่มจะเพ้อเจ้อแล้วนะ บอกเพ้อเจ้ออะไรวะนี่พี่ไม้พูดเรื่องจริงนะเนี่ยพี่ไม้ไม่ได้โกหกนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะมาเล่นแล้วก็มาลองสั่งพี่ไม้ดูได้นั่นเองนะ ว่าพี่ไม้เนี่ยเปิดร้านขายจริงๆนี่อันนี้ข้าวเหนียวอ่ะ พี่ไม้เอาข้าวเหนียวอ่ะแค่ห่อเดียวอ่ะมาส่งดวงจันทร์คิดดูแล้วกันนะ ไปว่า เสาไฟนี่มัน สว่างจังวะ ชนแม่ง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ไม้นี่เป็นเมืองของคนรู้จักพี่ไม้เองนะ มาแล้วครับ ส้มตำนะ60 บาท60 บาท ไม่แพงไม่แพงคิดไม่แพง เพราะว่า อ๋อข้าวเหนียวด้วยโอ้ยลืมข้าวเหนียวเจ้านี้เขาเอาข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวครับ โอเคโอ้โหข้าวเหนียวเขาให้ทิปมา400เลยนะทั้งที่พี่ไม้ขายแค่55 บาทเองนะ55อะไรวะเมื่อกี้บอก60เอ้ยลดให้เขาไปโอ้โหค่าน้ำมันมาบนดวงจันทร์นี่ยังไม่พอเลย พี่ครับ10 บาทครับค่าข้าวเหนียวครับโอ้โหให้ทิปมา270 บาท โอ้ยให้เยอะมากเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าการที่พี่ไม้ขึ้นมาส่งเอ้ยรถตะแคงข้าง โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นเกมแนวส่งของนะครับผมหากคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมที่รู้ตัวว่าเป็นเอเลี่ยนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเล่นเกมบนดวงจันทร์ได้นั่นเองนะโอเค ไว้เจอกันใหม่ครับผม
いつも助けてくれるよ。風にその名を呼んだなら。ジェットジェットジェットマン。